เรามาต่อกันอีกนิดนึงครับเนี่ยยังดูไม่ครบเลย นะฮะ สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงของ คุณลุงประเวศนะครับเนี่ยอยู่ที่ บ้านสมสะอาด อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับเกษตรกรท่านที่สนใจที่จะปลูกอินทผลัมแปลงนี้พันธุ์นี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ผมก็ได้นะครับที่เบอร์ 0831899199 ครับเนี่ยครับเนี่ย นี่ก็เมีย เหนื่อยแล้วครับ เริ่มเหนื่อยแล้ว นะฮะ เพศเมียเยอะมากครับนี่ฮะ คงไม่ ได้ก็อย่างที่เรียนนะครับคงไม่เจาะลงรายละเอียดเยอะแต่ก็ให้ทราบว่าเป็นเพศเมียเยอะเดี๋ยว ยังไง ผลผลิตออกมาแล้วยังไงนะครับท่านเกษตรกรหรือว่าใครสนใจที่จะซื้อไว้รับประทานนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เนี่ย ที่เบอร์ที่ผม ให้ไว้ข้างต้นนะครับเนี่ยเมียเยอะมากครับขอโทษทีอาจจะเวียนหัวอาจจะลายตาบ้างนะครับก็ นะฮะ ก็ต้องขอประทานโทษที นะครับเพราะว่ามันเยอะผมไม่สามารถที่จะ นำเสนอ แบบ สั้นๆได้นะฮะมันเยอะมาก นะครับ สนใจปลูกเลยครับสำหรับ อินทผลัมพันธุ์นี้นะครับเป็นพันธุ์ที่เรานำมาปรับปรุงสายพันธุ์ นะครับในบ้านเราเพื่อให้ปลูกแล้วก็ให้ได้ผลผลิต ที่ดีนะฮะสำหรับเกษตรกรแล้วก็ได้ผลการตอบแทน สูงสุดครับอาจจะเวียนหัวนะครับ <laughs> อดทนดูหน่อยมันเยอะจริงๆครับมันเยอะจริงๆนี่ก็เมียครับ มาต้นนี้ก็เมียอีกแล้วฮะ นี่ฮะ ไปต้นโน้นก็เมียอีกแล้วครับ นะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดสนใจที่จะปลูกก็ติดต่อเข้ามานะครับผมรองศาสตราจารย์ดร.ธัทธรรม พิลาแดงครับ